สบายดีพี่น้อง
กดแล่นเลย
คนมายัง คนมายังมากัน
เราร้อนเพียงกันมาแต่ใหญ่กว่าล่ะ
แต่เรากระเจ้ามาเราหรอเราจะพอ
เจ้าคือบ่หาเบิ่งหม้อหนึ่งพอนะมันเบาๆเจ้าแหม่ขอยย่านมันหลุดใส่ตีนเจ้าเลย
นี่ยัง
แม่นี่หยัง
หม้อหนึ่งมันเม็ดนี่เด้เขาเจ้าบ่มาทิ่มติ
จะเอามาเห็นหยัง
ไปหาเอาของเขา
นี่ยัง
เอาหยังเนี่ยบ่มีเจ้าของเลย
เอามาเห็นหยังพอ
เอาพระอบโมลา
ปาดคือเป็นตาหนักแท้
ก็ยังว่ามันสิหลุดใส่ตีนแล้วจักมือ
ผ้าอบขึ้นหนักแท้
พออบมันหนัก
โอ้ยผมคนกับแข็งหายพวก
โอ้ย
ยังไม่พอค่ะ
ว่าท้องพญแหลมมันแข็งตัว
อันนั้นแข็งแสบเด้อ
แม่นบ่พ่อปาดแม่นุ่ยคือว่าถึกใจพ่อแหลมคักแท้
เพื่อนก็ได้ห่อละล่ะ พักแรมดิ
ที่ไหน
พักแรมดิจัดตัว
พักแรมนี่เลย
เอาบ่ เอาบ่ พอสิไปส่งเลย เซารีสอร์ทเจ้าเซิงกัน นอนแบบเย็นๆเลย
เดี๋ยวนี้
ไปบ่
เดี๋ยวนี้แม่เงี้ยหนุ่ยก็สิบ่นซะก่อนมื้ออื่นพักแรม
บ่นยังพักแรมเขาจะไปส่งรีสอร์ทแล้วตอนเช้าสิไปรับ ไปบ่
แม่เงี้ยหนุ่ย
ไปทำเจ้าเซิงกันไปมีความสุข ให้เบียร์
มันสิบ่ได้เซิงนี่ติ
ให้เบียร์อีกขวดหนึง
เห็นเมาก่อนพอดี
ไปบ่พอ
มันสิบ่ได้เซิง
อุ้ยไป เจนุ้ยว่าไง ไปบ่
หอดมือว่าเนาะ
อื้อนี่แหม่
หอดมือนั่นล่ะหอดมือปัน กำลัง
แต่ว่า
กำลังเก็บของขึ้นรถ
ให้ได้สามดอกเด้อ
ไปให้ตี้บุญ
นั่น
โอ้ยอย่าบอกเขาข้างผัวเจ้าของไร้เธอนุ้ย
บ่รู้คือกันเด้
สี่ดอกอีลิติพอแล้วแต่ละเพื่อนสมมุติว่าไต่บ่
เป็น10
เออรอคำสั่งแม่นบ่
เสียเลย
ลูกเยี่ยม
ลูกเหี่ยว
มึงท
ลูกเหี่ยวให้ลูกกินน้ำติ
ำละอาดก่อน
เพียงเดียวกับกลัวสีเดียวกลัวสีได้อะ ยังมาวายยัง3 นาทีแฮะ เริ่มมาแล้ว2 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มเนาะ
แต่เที่ยเดียว
คือทนแต่ว่า
แต่เที่ยเดียวนี่บ่ได้เป่าน้ำล่ะติพ่อ
หัวหล่อ
คือทนแต่ว่า
คุ้มกันเจ้าของ
ลูกคือว่าลูกเนี่ยวะติ
ตื่นเถอะแม่ตื่นเถอะแม่
บ่รู้จักติวะติ
เวลากูแห้งหน่อยนี่มึงฝ่าวฝ่าวนะมึง
ซ้ำมัน
ว่าสิเอาสองเลยบ่ได้ซ้ำ
ซ้ำพอยี่ท่านใจหวานหวาน
เริ่ม2 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มเนาะบัดนี้เศร้าเมียอีกขอดตี 2
หลับพอดี
รับบัดนี้ใส่แหนบ
แบบอยู่ในหันละ ยังเสียยังกันบัดนี้
ทำความสะอาด
ขาหมู
ขาหมู
เดี๋ยวผิดกันแล้ว
ท่านทาผิดกันจริงๆแต่ว่าบ้านข่อยกันบ้านข่อยกันผิดกันจังซี่น่ะลูกโดกโดก
มัน แต่ว่าสุดสิ
เออกันบ่สุดลูกน่ะ
ท่านโดนพิษกันผัดกอดข้อกันเข้าห้องว่ะ
มันเปลี่ยนเวลากันไปคนไหนทำหน้าที่มานานก็พักผ่อน
นั่นแหละ
บางคนนี่เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้หลับได้นอนกันอย่างเงี้ย อย่าง โยมพ่อบัวเรียนกับผู้ใหญ่ พ่อใหญ่ขุนแผนนี่ก็ไม่ได้นอนตั้งแต่เพราะว่าตอนคืนก็ต้องคอยดู
ให้เข้าบ้านหรือว่าไป หน้างานติ
มีมอง
ที่เรา
ว่าไปพักอยู่วัดแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้บ่ว่าซั่น
เนี่ยเพราะนั้นยิ่งวันนี้ถ้าไม่ได้พักผ่อนนะคุณโยม วันนี้มีหมอลำนี่6 โมงเช้าเลย
เนี่ยบ้านเขาหลด มันก็บ่ไกลหรอกบ้านแพงกัน
ต้องไปพักผ่อนเด้อคนไหนที่รู้ว่า
ไกลกันเท่าไหร่เนาะก็บ่ไกลกันเท่าไหร่
ออกจากบ้านแพงก็จวดไป
เจ้าของอยู่ วัดตลอด ให้ญาติโยมไป
ซุ้มเวทีเขาก็ฮอดบ้านเขาไปแฮงหรอกเขาสิอยากเข้าบ้าน
พักผ่อนกันจะก่อนเด้ออย่าไปถึงขนาดพอหลับพอนอนก็ได้อย่างนี้
เหลือแต่เฮาว่าเนาะ
ไปโหมใส่โหมใส่เปลี่ยนกัน คนไหนพออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน
ทำความสะอาด
คนไหนอย่างที่รู้ว่า
ทำความสะ
งัดกันคักเอ้
คนที่ดูแลในส่วนของความเรียบร้อย
ย
เอา ตะกี้เราเฮ็ดโตน่ารักนี่เล็บมือเล็บตีนบ่ได้ให้ยากเด้
อะไรต่างๆเนี่ย
ที่
เออ
คุณโยม
เดี๋ยวนี้เราทำตัว
ขี้หู
ต้อง
บ่น่า
ขี้ตา
ไปพักผ่อน
รักเออ
ขี้ดัง
เดี๋ยวนี้ว่าน่ารักติพ่อโอ
บ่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 
บางทีเนี่ย้ยิ่งดูหมอลำ
ย
หูขี้ไข่หายปีนหดออกมา
จะอะไรถึง เช้า
แม
ล้างทั้ง
อย่างเงี้ย
่
อย่าเป็นผู้ช่วย
เดี๋ยวนี้เหม็นเน่าอยู่อื้อๆก็บ่สน
ก็โดยหน้าที่คุณโยม เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ใหญ่โดยหน้าที่
เอาฮอดแอลกอฮอล์คือเขาว่าล้างให้
เป็นอปพลเป็นกรบโดยหน้าที่คุณโยม
เสร็จ รอบก็ว่าปันฉีกกระป๋อมมาดิ
แต่พอเป็นหน้าที่ปุ๊บเนี่ยถ้าโยมปอนอนเน่เนี่ยก็บ่ได้เด้อ อย่าไปถึงขนาดนั้นเด้อคุณโยม
ตายพอดีละพ่อส่วนอัน
บ่ต้องไปเอิ้นหากัน
หลวงหมดมือปิดดังเจ้า
อาจารย์เอิ้นได้คนเดียว
เอาคือนอนดีแท้มาดิ
คนอื่นจะไปเอิ้นหากัน
คือนอนบ่ติงว่าติ
ให้อาจารย์เอิ้นอาจารย์จะรู้ว่าคนไหนมีหน้าที่หนักแบบไหน อบตสอบตต่างๆเนี่ยก็ต้องคอยมาดูแลในดูแลตอนคืนไม่
จักเว้าอีหยัง
โอ้ย
พอตอนเช้าก็มีเวลาพักผ่อนก็จะไปเอื้อนหากันบางเทื่อ เพราะว่า ก็ต้องมีเวลาพักผ่อน บางคนก็อาจจะวางภาระธุระให้คนอื่นเบิ่งแยงกันไปอย่างนี้คุณโยม เพราะนั้นโยมพ่อโยมแม่ต้องเปลี่ยนกันนะ เนี่ยอย่างโยมอยู่ที่ในส่วนกองอำนวยการ การเงินการอะไรเนี่ยเปลี่ยนกันคุณโยม
ยายหยุด
เปลี่ยนกันเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องมีเวลาให้พัก
เขา
ล่วงไหสอยดาวติดดอกไม้การกุศลพระปาลอยฟ้า กระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์บาท
ไปว่า สิพาเฮ็ดคอนเทนต์แม่ยาวนั่งอยู่นี่บางหันไปใส่เด้อบุ
108 บาทพระประจำวันเกิด เนี่ย เมื่อวานนี้หลวงพี่สุพจน์บอกว่าต้องเปลี่ยนคนมาหลายๆมันจะบ่ทัน มันน่าจะใช่คุณโยมบางครั้งอาจารย์ก็รู้ดีคุณโยมแต่อาจารย์ไม่อยากขยับขยายผู้ข่าวก็อยากเปลี่ยนเนาะคุณโยมเนาะ ตอนนี้โยมก็ยังมาบำเพ็ญบุญอยู่เรื่อยๆเชิญนะจ๊ะคุณโยมขออนุโมทนาด้วยจ้ะเด้อ
สาดหลายแล้วพี่น้อง
ญาติโยมที่เดินทางเข้ามาในโบสถ์ขอขอบคุณนะคุณโยมนะ บางทีคุณโยมมาจากใกล้จากไกลเนาะคุณโยมเนาะต้องขออนุโมทนาขอบคุณโยมบ้านบางก้านเหลืองกันมาหลายคนอยู่ดอก มากับพระครูมากับหลวงพี่มหาเพิ่น เพิ่นไปไกลเพิ่นมีรถตู้เพิ่นละไปเป็นเส้นเป็นสาย ผู้ขาก็มีรถตู้ผู้ขาก็ไปองค์เดียว ผู้ขาก็ไปแบบธรรมชาติ บ่ได้ยากจากน้อยเรื่องไป ไปที่ไปไปที่มาก็ไปง่ายมาง่ายไปคลองมาซื้อ เนี่ยเพราะนั้นญาติโยมแต่ละคนเด้อคุณโยมเด้อ
แม่ชีกำลังมา
วันนี้เดินทางมาแล้วขอขอบคุณโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้อง มันฮ้อนเด้อแม่เด้อหาเอา ต้นไม้ก็เริ่มที่บ่มีใบแล้วเนี่ย พอมันฮ้อนฝนมาเมื่อวานนี่มันก็มาตกพักเดียวมันก็หนีไปซะ วันนี้ยังวันนี้เนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นพ่อใหญ่เอาไว้สากมาเนี่ย ไม่เห็นพ่อใหญ่เมฆก็ยังไม่เห็นสากมาจากเทื่อ ถ้าได้อาจารย์จับไม้แล้วก็ไปไปแล้วอาลาอาลาไป โอ้ยจะที่ดีไปใส่เห็นแต่พ่อใหญ่สมบูรณ์มาตั้งแต่เมื่อเช้ามาโยนี่แหละ ยอมพ่อบุญเลิศเนี่ยยอมพี่ที่มาแต่เช้ากันเนี่ย ยอมพ่อบุญเลิศอย่างเงี้ยมาแต่เช้า ทุกคนมาแต่เช้าแหละนะคุณโยมนะเพราะนั้นก็มีหน้าที่รับผิดชอบต่างกันไปคุณโยมแต่ในการจัดงานบวชอย่างนี้ ก็ต้องไปเรียกหน้าที่คุณโยมเราเขียนไว้นะเขาเรียกว่าระเบียบ เป็นกฎเป็นระเบียบแบบแผนแบบแผน แต่ในการปฏิบัติจริงๆแล้วมันจะสวนกัน อย่างคุณโยมพ่ออย่างคุณโยมที่อยู่ในหน้าที่เนี่ย สมมติว่า ญาติโยมที่อยู่กองล้วงไหเนี่ยกองล้วงไหนี่มีคนในอาจารย์ถามชื่อเมื่อเช้าลืม จำได้แต่แม่ดวงกมล แล้วก็ คุณโยมโนรี แล้วก็ตูมอีกคนหนึ่งไทยแล้ว นั่นแหละแกบอกว่าหนูโยสอยดาวพร้อมโยล้วงไหพร้อม หนูโยพระป้าร้อยฟ้าพร้อมอาจารย์
อยู่กับปลาลอยฟ้าพ่อมาจาก
แล้วก็อยู่ดอกไม้ด้วยเนี่ยคุณโยมคนเดียวรับผิดชอบสามหน้าที่แต่อาจารย์ก็สามารถเรียกใช้ได้ทุกคนอันนั้นคือหน้าที่คุณโยม แต่ในความจริงแล้วจะเอิ้นไผ่ไส้ก็ได้
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน
บ่แม่นว่าประธานสภาจะมานั่งเป่าแต่ครัวอยู่บ่แม่นเนี่ย
พบกันใหม่ สำบายดีพี่น้อง
บางทีเป็นเห็นแล้ว